สวัสดีชาวกรกฎนะคะ เรากลับมาพบกันอีกแล้วกับคลิปความรักของคุณนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าในช่วงระยะนี้ ความรักของกรกฎจะเป็นยังไงบ้างนะคะ จะมี อะไรเกิดขึ้นท่านที่มีปัญหาระหองระแหงกันจะได้กลับมาปรับความเข้าใจในทิศทางที่ดีขึ้นหรือเปล่านะคะ ส่วนความคิดความรู้สึกของคู่รักของคุณนะคะ เดี๋ยวแม่หมอเปิดให้ด้วยว่าเขาคิดอะไรอยู่เขาจะยังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้นั่นเองนะคะ สำหรับกรกฎนะจะเกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนั่นเองนะคะ การแบ่งวันที่ก็เป็นการแบ่งแบบศาสตร์ตะวันตกนะ แล้วก็การเปิดพลังงานไพ่นะคะ จะเป็นพลังงานโดยรวมซึ่งอาจจะตรงกับคุณบ้างไม่ตรงบ้าง เพราะฉะนั้นก็ต้องชมเพื่อเอ่อเป็นแนวทางเท่านั้นเองนะคะ ในบางกรณีไพ่อาจจะสลับกันก็มีด้วยในส่วนที่แม่หมอพูดถึงพลังงานเขาอาจจะเป็นของคุณก็ได้ เพราะฉะนั้นก็พิจารณาตามแม่หมอไปด้วยนะคะ ว่าพลังงานของเราตรงกับจุดไหน ส่วนท่านใดสนใจที่จะเปิดดวงชะตาของเราโดยตรงเลยนะคะ ไอ ดี ไลน์ของแม่หมอก็อยู่ที่ใต้คลิปนั่นเองนะคะ ก็ทักทายเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ มาปรึกษากับปัญหาที่เกิดขึ้นว่าจะมีทางออกให้กับเราไหม ทำยังไงถึงจะดีที่สุดบางครั้ง อาจจะเห็นแนวทางในการแก้ไขหรือว่าอาจจะทำให้คุณสบายใจขึ้นได้ไม่มากก็น้อยนั่นเองนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ภาพรวมไปก่อนนะคะ ระยะนี้เป็นยังไงบ้าง ความรักของกรกฎนะคะ ไพ่หลักของคุณนะคะ ได้ไพ่คิงถือคทา ก็จะเป็นในลักษณะที่คุณ พยายามทำแต่งานโฟกัสแต่เรื่องงานดีกว่านะคะ คุณจะมีความ เอ่อ ยังไงล่ะ อยากจะอยู่นิ่งๆ อยู่เงียบๆ อยู่ในโลกส่วนตัวของเรา ไม่อยากจะสุงสิงกับใคร หรือไม่ก็อยากจะอยู่เฉยๆ ในมุมของตัวเองก็ได้นะคะ ช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่าหัวใจค่อนข้างที่จะดูเศร้าๆ เหงาๆ เป็นพิเศษนะคะ อาจจะเกิดจากการที่คนรักของคุณนั้นไม่สนใจคุณถอยห่างออกไป นะคะ ความรักที่เหมือนกับว่าไม่ได้รับได้เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ได้รับการเอาใจใส่เท่าที่ควรนะคะ จะเป็นในลักษณะนั้น แล้วอีกหนึ่งกรณีนะคะ จะมีรักซ้อนเกิดขึ้น คุณจะมีคนที่จริงจัง แล้วก็มีคนที่คอย support ในเรื่องของการเงิน น่าจะมีคนเก่าแล้วก็คนปัจจุบันนี่แหละ กรกฎซึ่งคุณตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกใคร ก็ยังอยู่ใน คนหนึ่งก็เป็นคนจริง อีกคนหนึ่งก็เป็น คนที่อยู่ในความลับ รักซ้อน นะคะ ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ ไม่เปิดเผย คนที่ไม่เปิดเผยกลับกลายเป็นว่าคุณรักเขา คุณรู้สึกดีกับเขา มากๆด้วยนะคะ เป็นเดอะซัน ส่วนอีกคนนึงนะก็เป็นคนที่เหมือนกับว่า ช่วยเหลือเราได้ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างพึ่งพาเขาได้ แล้วก็เขาก็จริงจังกับคุณด้วย ตัดสินใจไม่ได้ เลือกไม่ได้ว่าจะ ยังไงนะคะ สถานการณ์พาไป คุณจะอยู่ในโหมดของอาการเครียดนะคะ ในเรื่องที่เกิดขึ้น หรือยังไงไพ่อาจจะสลับกันอาจจะเป็นคนรักของคุณที่มีช้อยมีคนอื่นมีคนที่อยู่ในความลับ ไม่สามารถที่จะ เคลียร์กันได้ ไม่ใช่ไม่รู้นะรู้ด้วย กับสถานการณ์ความรักของชาวกรกฎนะรู้ว่ามีคนอื่นด้วยแต่ก็เคลียร์ไม่ได้ จะเลือกใครก็ยังไม่ได้เลยก็ยังไปกันแบบนี้แหละ สามคนเราเนี่ยแหละ กรกฎคุณเลยรู้สึกเหนื่อยไงรู้สึกท้อไง อยากจะอยู่เงียบๆ ไม่อยากจะวุ่นวายกับใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะขออยู่ในโหมดส่วนตัว โหมดไม่สนใจใคร คุณจะดูว่า ใครที่พยายามกับคุณมากที่สุด ใครที่เห็นคุณค่าคุณมากที่สุด ใครสักคนหนึ่งที่ต้องการคุณมากหรือรักคุณมากคุณก็จะเลือกคนนั้นตอนนี้อยู่ในช่วงของการตัดสินใจอยู่นะคะ ให้คุณเลือกเองคุณก็เลือกยากแหละคนหนึ่งก็ใช่อีกคนหนึ่งก็ดี แต่จะมีคนหนึ่งนะ แม่หมอจะบอกว่าท่านที่เจอสถานการณ์เนี้ยจะมีคนหนึ่งที่เขาเหมือนกับว่า จะ นิ่งจะห่างจากคุณไป แล้วคุณก็มีอาการเครียดกับเขาด้วย คนที่นิ่งคน คนที่นิ่งแล้วก็ห่างจากคุณไปเนี่ยคุณก็รักเขาไม่ใช่น้อยเลยนะคะ รักมากด้วยการหายไปของเขาทำให้คุณมีสภาวะความเครียด คิดมากนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยคิดถึงเขานะคะ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูความคิดความรู้สึกของคู่รักของของคุณนะคะว่าเขาคิดอะไรอยู่ ไพ่หลักของเขาได้ไพ่หนึ่งคทาน่าจะมีสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตของเขานะคะหรือไม่ก็ ยังไงล่ะเขา เออ มีคนใหม่เข้ามาเหรอชาวกรกฎ มีชาวราศีเมษนะคะราศี กุม ราศีอะไรอีกเนี่ย เออมีแค่นี้นะคะไพ่ราศีอ๋อราศีกันด้วย อืม คนรักของคุณเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ แล้วก็มีคนเข้ามาชอบเขา หรือไม่ก็เขากำลังที่จะมีใครสักคนหนึ่งที่เป็นพลังงานใหม่ๆเข้ามาในชีวิต หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้นะที่ที่เป็นพลังงานใหม่ๆที่แม่หมอบอก นะคะ อืมยังไงดีทำไมเขารู้สึกไม่ไม่ดีเลยอะค่ะ มีอาการเครียดไม่ต่างจากคุณมีสามดาบด้วยรู้สึกอกหักรู้สึกเสียใจอยู่ตลอดเวลานะคะ อาการคนอกหักนี่นา ทำไมเขาถึงอกหักล่ะ ทั้งๆที่เขาก็มีพลังงานใหม่ๆเข้ามาแล้วนะคะ หรือยังไง หรือว่า พลังงานใหม่นั้นเป็นของคุณ คุณมีคนเข้ามาใหม่ แล้วก็ ไปทำร้ายจิตใจเขา เขารู้สึกไม่ดีกับคนที่เข้ามาใหม่หรือเปล่า ตอนนี้นะคะ เขาก็พยายามที่จะประคับประคองความรู้สึกอยู่ เขาค่อนข้างที่จะโกรธคุณนะ หรือไม่ก็เป็นอาการที่ เอ่อ อยู่ในช่วงของการดื้อ ทิฐิ ทำนิ่งๆ ทำเฉยๆอะค่ะ ไม่ลดศักดิ์ศรีตัวเองลงมาคุย หรือว่าทำแบบไม่สนใจคุณน่ะ ประมาณนั้น ประชดประชันโดยการนิ่ง จะเป็นในลักษณะที่แม่หมอว่านะ เป็นคนเก่าของคุณหรือเปล่าที่ยังไม่ได้ไปไหนแล้วก็กลับมาใหม่ ยังมีความพัวพันกับคุณอยู่ และเขาก็กำลังคบกับคุณอยู่ไง คนรักเก่ากลับมา และเขาก็พูดอะไรไม่ได้ด้วย อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ เขารู้นะว่าคุณลืมคนเก่าไม่ได้ เขาเข้ามาช่วงที่คุณกำลังเสียใจกับคนเก่าหรือเปล่า หรือว่าเลิกกับคนเก่าแล้ว เขาเข้ามา ทดแทนคนเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่พอคนเก่ากลับมานั้นเขาก็เลยรู้สึก รู้สึกแย่ รู้สึกว่าตัวเองจะต้อง ผิดหวังแน่ๆเลย เราจะต้องเป็นฝ่ายไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนกับว่าเขาบล็อกคุณไปแล้วด้วย คุณกลับไปคุยกับคนเก่าเหรอ อ่ะ มาดูซิว่าชาวราศีเมษคนนี้นะคะ เขาคิดยังไงกับคุณบ้าง คนนี้เขาก็เป็นคนดีนะ เขาก็ ดูแลคุณได้ เขาก็ เป็นคนที่ใจดี แต่ชาวเมษคนนี้แม่หมอว่าเขาจะหยุดความสัมพันธ์ของเขา หรือไม่ก็เขาก็จะบล็อกปิดกั้นตัวเอง ศักดิ์ศรีของเขามันเยอะอะค่ะ ทิฐิเยอะ แม่หมอว่าเขาจะหยุด เขาจะเลิก ทักคุณ เขาจะเลิกมาหาคุณ เขาจะหายไปเอง แล้วก็ปล่อยให้คุณ มีคนที่คุณ ชอบ มีคนที่ดีกับคุณซะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้คุณไปเจอคนที่ดีกว่า หรือว่าคนที่ชอบกว่าก็ได้ ยอมเสียสละ แต่จริงๆแล้ว โอ้โห หัวใจนี่ขนาดนี้เลยนะ เป็นสามดาบ ผิดหวังเสียใจ ร้องไห้เครียดนะคะ แต่ก็เลือกที่จะนิ่ง เลือกที่จะไป ทิฐิเยอะ อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เป็นยังไงบ้าง กับคนนี้เขา ยังแอบรอคุณอยู่หน่อยๆ เขาน่าจะลืมคุณไม่ได้นะ แม่หมอว่ามันยังมีความผูกพันลึกๆที่ไม่สามารถที่จะ อ่า หลุดออกไปได้อะค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะนิ่งจะเฉยจะ อะไรของเขาก็จะทิฐิอะไรของเขาก็แล้วแต่นะคะ หรือไม่จะบล็อกจะหายไปอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ยัง แอบมองคุณอยู่แอบสนใจคุณอยู่ มีความผูกพันกับคุณอยู่อะค่ะ แม่หมอว่ายังไงเขาก็ไม่ขาดจากคุณแน่ๆนะ เอาล่ะ ถ้าเกิดว่าเขาจะนิ่งไปหายไปก็ปล่อยเขาไปก่อนนะ เขาอาจจะไม่สบายใจ ที่จะอยู่ตรงนี้ก็ได้นะคะ คนนี้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะหยิ่งเนาะ เขาไม่เคยยอมใครขนาดนี้มาก่อนหรือเปล่า เขาก็เลยรู้สึก อืม นะ ทำไมเราต้องมายอมขนาดนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เป็นยังไงบ้างกับอีกคนนึงนะคะ ที่เป็นคนปัจจุบันของชาวราศีกรกฎ เขาดีกับชาวกรกฎไหมนะ ว้าว รักด้วยสินะ เขาเป็นห่วงคุณมากๆ คนนี้ก็ดีนะคะ เออ กรกฎนี่ดีจังเลยอะ มีคนมารุมรัก เขาก็ดีนะคะ แต่เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดื้ออยู่เหมือนกันนะคะ ก็เจ้าอารมณ์บ้างเหมือนกัน ยอมใครยากเหมือนกัน ยอมไม่ได้ และเขาก็ยัง พยายามที่จะ พยายามกับคุณอยู่ พยายามปรับตัวเข้าหาคุณ พยายามเข้าใจในความเป็นคุณ และเขาจะพยายามให้สำเร็จด้วย เขาก็ไม่ปล่อยคุณเช่นกัน เออ รักครั้งนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะ อืม หาทางออกยากเนาะ เขาก็หวั่นๆนะ กลัวว่าคุณจะยังไม่ลืมคนเก่า กลัวว่ายังไม่ลืมคนที่ อีกคนนึงอะค่ะ แต่เขาจะพยายาม เขาจะเอาชนะใจคุณให้ได้ จะทำให้ได้ หรือยังไงไพ่อาจจะสลับกันก็ได้ด้วยนะคะ อืม คนที่มาใหม่ก็ไม่ยอม คนเก่าก็ตัดไม่ขาด ตัดไม่ได้ ยังรักอยู่ เป็นอะไรที่ขมุกขมัว ยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ หรือไม่ก็ยังเลือกใครไม่ได้ต่อไปนะคะ ความรักที่ เอ่อ มีเราสามคนอยู่แบบนี้ ทำอะไรไม่ได้ ตอนนี้ชาวกรกฎทำได้อย่างเดียวคือนิ่ง อยู่เฉยๆ อยู่ในมุมของตัวเอง เพราะเรา ยังไงล่ะ เราเลือกไม่ได้ เราตัดสินใจไม่ได้ไง เราก็รักทั้งสองคนไง คนนั้นก็ดี คนนี้ก็ใช่ เขาก็รักเราทั้งคู่ด้วย แล้วก็จะมี อันนี้สรุปคือจะมีคนหนึ่งที่ยอมตัดใจจากไปนะคะ และคุณก็เสียใจกับเขาด้วยเช่นกัน และเขาก็รู้สึกอกหักมากๆด้วย คนที่ยอมจากไปก็รู้สึกแย่ไม่ต่างกันกับคุณเลยนะคะ เอาล่ะนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของความรักกรกฎนั้นค่อนข้างที่จะ อืม เนาะ ไม่สามารถที่จะทำอะไรกันได้ในตอนนี้นะคะ หรือไม่ก็ยังเลือกอะไรไม่ได้นั่นเองนะคะ เอาล่ะนะ ไว้ ไว้ติดตามกันในช่วงคลิปหน้านะคะว่าบทสรุปความรักสามเศร้านี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ จะ ใครจะอยู่หรือใครจะไปนะคะ เนาะ เอาล่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ